อัปเดตล่าสุดวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ลงดาบแก๊งสาดซุป สั่งพ้นสภาพการเป็นนักศึกษา จำหน่ายชื่อออกแล้วตั้งแต่วันนี้ 10 กุมภาพันธ์ 2568 มหาวิทยาลัยกรุงเทพออกแถลงการณ์ฉบับที่ 2 เรื่องผลการพิจารณาโทษทางวินัยนักศึกษากรณีทำร้ายร่างกาย ตามที่คณะกรรมการปกครองได้ประชุมพิจารณาบทลงโทษ ตามข้อบังคับมหาวิทยาลัยกรุงเทพว่าด้วยวินัยนักศึกษา โดยได้พิจารณาจากพยานหลักฐาน มีมติเป็นเอกฉันท์ว่าผู้ก่อเหตุที่กระทำการราดน้ำร้อน เข้าข่ายความผิด และเป็นการละเมิดต่อกฎหมาย เป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตร่างกายจิตใจเสรีภาพ และเป็นการฝ่าฝืนข้อบังคับกฎระเบียบของมหาวิทยาลัย อาศัยอำนาจตามความในข้อบังคับมหาวิทยาลัยกรุงเทพ คณะกรรมการปกครองจึงพิจารณาโทษสูงสุดเพื่อมิให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่ผู้อื่น มีคำสั่งให้นักศึกษาผู้กระทำความผิดพ้นสภาพการเป็นนักศึกษา และจำหน่ายชื่อออกจากทะเบียนนักศึกษาของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นต้นไป สำหรับผู้กระทำผิดรายอื่น คณะกรรมการปกครองมหาวิทยาลัยกำลังดำเนินการพิจารณา โทษวินัยตามระเบียบและข้อบังคับมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยขอยืนยันจุดยืนในการไม่ยอมรับการใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบ และจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดกับผู้ที่ละเมิดกฎระเบียบของมหาวิทยาลัย เพื่อสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยและความเป็นธรรม จบข่าว